แรกเท่าที่ฟังจากกลุ่มเนี่ยเหมือนจะเปรียบเทียบ หอมของที่นี่กับหอมของที่อื่น เราก็ว่าตอนนั้นมันก็ดี ลืมไปพอมาดูอ๋อฉีกเลยโอเค <laughs> นะคือมันไม่มีขั้นนำเลย นะ ไปเพิ่มแล้วก็เปรียบเทียบ ก็ดีค่ะ รู้สึกสนุกสนานและ เริ่มเข้าใจวิธีการที่เรามองช่วยกันมองแผนเนาะ แล้วเราเองก็ช่วยกันได้ แล้วเราก็พัฒนาไปทีละหน่อยทีละหน่อย แล้วพอไปลองสอนแล้วเด็ก เป็นยังไงก็เอากลับมาปรับแผนเราเนี้ยมันก็จะอยู่ในวงจรแบบนี้ แต่ว่ามันต้องเกี่ยวเนื่องกันแบบนี้นะ แล้วถ้าได้ความรู้อย่างนี้นี่ถือว่าเป็นวิชาการไหมความรู้ระดับอย่างนี้ เป็นไหมเป็นเนาะ จะได้รู้ว่าการเรียนแบบเนี้ยวิชาการยิ่งต้องมีความรู้มากใช่ไหมคะ อย่างเงี้ย อันนี้ก็จะได้จากทุกกลุ่มเลย
ดีนะชื่นชมคุณครูนะคุณครูแบบ มีแรงมากอะจะบอกให้ นะเพราะฉะนั้นกลับไปแรงอย่าตกนะ <laughs> ช่วยเก็บแรงนี้ไปไว้ใช้ที่โรงเรียนด้วยนะ เนาะ ฮะ เอาเลยฮะแต่ก็ดีนะให้เขาเริ่มทุบก่อนดีมาถึงปุ๊บตั้งหม้อแกงเลย <laughs> อาจารย์โอเคทุกกลุ่มแล้วนะครับทุกกลุ่มแล้วคราวนี้เราจะมาใช้เวลาแลกเปลี่ยนกันด้วยประเด็นคำถามคราวนี้คำถามนี้ก็อาจจะไม่ถามหมดเนาะจะถามสัก สองข้อพอ สองข้อ ข้อที่3เดี๋ยวให้อาจารย์ไปเขียนบนรถ ไปเขียน สะท้อนกลับมาถึงบนรถแล้วกันเนาะบนรถว่าตัวเองมีมุมมองยังไง ก่อนที่เราขอเป็น AR เนาะก็เป็นลักษณะว่า คำถามว่าท่านคิดว่าแผนการสอนมีความสำคัญต่อการเรียนรู้อย่างไร เราจะใช้แค่2ประเด็น